สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับห้องเรียนออนไลน์ by ครูอำนวยนะคะ วิชาภาษาไทยค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนบทเสภาสามัคคีเสวก ตอน วิศวกันมาและสามัคคีเสวกนะคะนักเรียน นะคะ ดูซิว่า ทำไมเราต้องเรียนบทเสภาสามัคคีเสวก นะคะ สามัคคีเสวก นะคะ นักเรียนดูภาพเมื่อกี้แล้ว นักเรียนดูซิว่า ภาพเรือนะคะภาพเรือ ภาพนี้เป็นภาพเรือชนิดใดค่ะ ค่ะนักเรียนดูซิภาพนี้เป็นภาพเรือชนิดใด นะคะนักเรียนนึกถึงสิ่งใดเมื่อเห็นภาพนี้ นะคะนักเรียนเคยเห็นไหมคะภาพเรือเป็นเรือสำเภาใช่ไหมคะเป็นเรือสำเภาพอนักเรียนเห็นภาพเรือแล้วนักเรียนนึกถึงอะไรคะ พายุคลื่นลมเปรียบเสมือนอะไร พายุคลื่นลมเปรียบเสมือนอะไรคะ พายุคลื่นลมเปรียบเสมือนอุปสรรคหรือปัญหาใช่ไหมคะ ครูถามต่อไปว่า กัปตันเปรียบเหมือนอะไรคะลูก กัปตันเปรียบเหมือนอะไรคะ กัปตันเปรียบเหมือนกษัตริย์หรือผู้นำประเทศนะคะเรือเปรียบเหมือนอะไรคะ เรือเปรียบเหมือนประเทศชาติ นะคะพอนักเรียนเห็นภาพนี้แล้วทำให้นักเรียนรู้ว่า เรื่องและที่มานะคะเป็นอย่างไรดูต่อนะคะ ความเป็นมา เราต้องเรียนความเป็นมานะคะความเป็นมาในบทสามัคคีนะคะบทเสภาสามัคคีเสวกเราอ่านว่าอะไรคะคำนี้เราไม่อ่านว่าเสวกนะลูก เราอ่านว่าเสวก เสวกคืออะไร เสวกคือข้าราชการในราชสำนัก เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชนิพนธ์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2457 บทเสภาสามัคคีเสวกเป็นบทที่ใช้สำหรับ ขับอธิบายนำเรื่องในการฟ้อนรำตอนต่างๆระบำสามัคคีเสวก ซึ่งเป็นการรำตามเพลงหน้าพาทย์ไม่มีบทร้องนะคะและต่อมาได้แต่งบทเสภาขึ้นขับระหว่างเวลาพักตอนเพื่อให้พิณพาทย์ได้พักเหนื่อยได้บ้างนะคะนี่คือความเป็นมาของ บทเสภาสามัคคีเสวกค่ะ ตอนนี้เรามาดู ลักษณะของบทสนทนา ลักษณะของบทสนทนานะคะ เป็นบทเสภาขนาดสั้น แบ่งเป็น4ตอนค่ะ โดยมีแนวคิดสำคัญที่ผูกร้อย แต่ละตอนเข้าด้วยกัน คือ ความสมานสามัคคีและความจงรักภักดีของข้าราชบริพารต่อองค์พระมหากษัตริย์และต่อชาติดังนี้ บทเสภาตอนที่1กิจการแห่งพระนนทรี สรรเสริญพระนนทรี ผู้เป็นเทพเส วกของนนทรีแปลงเป็นโคอุ สุนะคะ ให้พระอิศวรประทับในเวลาเสด็จ นะคะนี่ตอนที่1ต่อไปบทเสภาตอนที่2กวีนิมิต สรรเสริญพระคเนศ ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งศิลปวิทยา และเป็นผู้สร้างช้างตระกูลต่างๆในแผ่นดิน เพื่อประดับพระยศของพระมหากษัตริย์นะคะ ต่อไปลักษณะของบทเสภาตอนที่3ค่ะ วิศวกรรมา สรรเสริญพระวิศวกรรม ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งการก่อสร้างและการช่างนานาชนิด และกล่าวถึงความสำคัญของศิลปะที่มีต่อ ชาติ บทเสภาตอนที่4สามัคคีเสวก กล่าวถึงการสมานสามัคคีในหมู่ ราชเสวกหรือข้าราชบริพารผู้สวามิภักดิ์ได้เบื้องพระยุคลบาทให้มั่นคงในความจงรักภักดีซื่อตรงและขยันต่อการงาน ให้รักษาเกียรติของข้าราชการอย่าให้เสื่อมเสีย นะคะเพราะฉะนั้นในระดับมัธยมศึกษาปีที่2นี้เราจะเรียนบทเสภาตอนที่3และบทเสภาตอนที่4นะคะค่ะลำดับต่อไป เรามาดู ลักษณะคำประพันธ์ ลักษณะคำประพันธ์ที่ใช้ในบทเสภาสามัคคีเสวก คือ แผนผังและตัวอย่างกลอนเสภานะคะ มาดูนะคะว่าลักษณะคำประพันธ์ที่ใช้ในเรื่องนี้ มีรูปร่าง หน้าตาแบบนี้ที่นักเรียนเคยผ่านมาแล้วแผนผังและตัวอย่างกลอนเสภานะคะ ดู แผนผังตรงนี้คุณครู ให้นักเรียนดูสัมผัสนะคะโดยดูที่ครูโยงเส้นสัมผัสไว้นะคะนี่คือ ลักษณะคำประพันธ์กลอนเสภานะคะ กลอนเสภา มีลักษณะอย่างไรนะคะ บทเสภา1เนื้อความตอน1 1จะยาวกี่คำกรก็ได้ 2. จำนวนคำในแต่ละวรรคอาจไม่เท่ากัน คือมีได้ตั้งแต่6 ถึง 10 คำ ตามความเหมาะสมเพื่อความชัดเจนของเนื้อความในแต่ละวรรค 3. การส่งและการรับสัมผัสคือคำสุดท้ายของวรรคหน้าเรียกว่าวรรคสดับ และวรรครองนิยมส่งสัมผัสไปยังคำที่1ถึงคำที่5คำใดคำหนึ่งของวรรคหลัง วรรครับและวรรคส่ง และคำสุดท้ายของวรรคส่งของกลอนบทแรก ส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้าย ของวรรครับในกลอนบทต่อไปด้วยนี่คือลักษณะกลอนเสภานะคะลูกเพราะนั้น เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างกลอนเสภา นะคะ ตัวอย่างกลอนเสภาที่ครูยกตัวอย่าง ให้นักเรียนเห็นนะคะ ประการหนึ่งพึงคิดในจิตมั่น ว่าทรงทันเหมือนบิดาบังเกิดหัว ควรเคารพยำเกรง และเกรงกลัว ประโยชน์ตัวนึกน้อยหน่อยจะดี ควรนึกว่าบรรดาข้าพระบาท ล้วนเป็นราชบริพารพระทรงศรี เหมือนลูกเรืออยู่ในกลางหว่างวารี จำต้องมีมิตรจิตสนิทกัน เป็นบทเสภาสามัคคีเสวกตอนสามัคคีเสวกของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นคุณครูยกตัวอย่างนะคะให้นักเรียนได้เห็นชัดเจนว่าตัวอย่างกลอนเสภาที่นักเรียนเรียนในเรื่องนี้นะคะมีความ สัมผัสกันอย่างไรนะคะนักเรียน ค่ะเพราะนั้นวันนี้เราได้เรียนเรื่องที่มาประวัติและลักษณะคำประพันธ์ ในคาบและชั่วโมงต่อไป เราจะมาเจอกันในเนื้อเรื่องนะคะเนื้อเรื่องตอนที่3ก่อนนะคะตอนวิศวะกันมานะคะบทเสภาตอนวิศวะกันมาค่ะชั่วโมงนี้นะ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน